สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดมาเชเต้ด้ามบ้องเหล็กนะครับผม มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเคยนำมาขายอยู่ตลอดเลยนะครับเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดนะครับแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับ ยอดสั่งจองเนี่ยมีต่อเนื่องนะครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นชุดล่าสุดนะครับ เพิ่งทำมา10เล่มนะครับ จากที่ผมได้รีวิวตอนก่อนเข้าคลิปนะครับ คมมากเลยนะครับมีดชุดนี้นะครับฟันไม้เนื้อแข็งนะครับไม้แห้ง หรือว่างานหนักงานเบาได้หมดครับงานหนักๆนะครับคนไหนอยากเอาไปวัดพลังนะครับใช้จนกว่าแขนจะล้าครับนี่ครับชุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าคมสะใจเลยนะครับ นี่ครับตัวมีดนะครับโดยประมาณนะครับความยาวนะครับ วัดจากตรงนี้นะครับ โดยประมาณอยู่ที่13นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นะครับ สันนะครับ สันอยู่ที่7มิลครับผม ด้ามนะครับอยู่ที่6นิ้วครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่1นะครับตัวเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมใช้รีวิวเมื่อกี้นะครับ ก็13นิ้วเหมือนกันนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 อ๋อ 2.4 นะครับตัวนี้จะกว้างสุดนะครับโดยปกติก็จะอยู่ที่ 2.4 นะครับ ต่ำสุดไม่เกิน 2.3 นะครับ สันก็อยู่ที่7มิลนะครับเป็นงานไล่ปลายนิดๆนะครับ เนี่ยครับ เล่มละ700 บาทนะครับ เป็นงานขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เนี่ยครับผิวคราบน้ำมันยังติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราทำการปัดนะครับปัดตีนคมนะครับ ขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งแล้วก็เปิดคมนะครับ คมไม่บางและไม่หนาจนเกินไปนะครับ ทำให้การต้านทานไม้เนื้อแข็งไม้แห้งเนี่ย ต้านทานได้สบายเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบใช้งานหนักครับ ชอบใช้งานหนักๆนะครับตรงตัวนี้ครับลุยได้สบายเลยครับ ยาวใหญ่น้ำหนักดีนะครับ13 นิ้ว 13.2 ยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 2.3 กว้างสุดก็ 2.5 แต่ว่า 2.5 น่าจะมีแค่เล่มเดียวครับ นอกนั้นก็จะเป็น 2.4 นะครับ โดยประมาณก็จะประมาณนี้ครับ งานหนักๆแบบสะใจต้องมาเชเต้ด้ามบ้องเหล็กครับเล่มละ700 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ